เด็กเสิร์ฟบ่าวแดกมาเลยพี่น้อง เมนูเฮามีหยังมื้อนี้
ไก่ต้มน้ำปลา ส้มตำ
โอ้ ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้อง
ไก่บ้านต้มน้ำปลา ตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้
ครับ กราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้องทั้งใกล้ พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามบ่าวแดกตลอดมานะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแดกมีแนวกินมาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อ อาหารแบบอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแน่นอนล่ะของอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แบบบ้านๆ แล้วก็ต้มไก่ครับ ต้มไก่น้ำปลา กินกับตำบักหุ่ง ตอนนี้หน้านี่หน้าฝนนี่ก็ต้องมีหน่อไม้ครับ หน่อไม้ต้ม ต้มหน่อไม้กับตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะ มาลุยกันห้องพี่น้องกิน สิกินคือยังกัน หนังเพิ่นแม่ เห็นในหนังยามมื้อเช้าแม่พี่น้องเพิ่นเป็นนั่นนะ มาพี่น้องมา ต้มเปื่อยๆ ไก่กำลังเป็นสาว มาพี่น้องมาครับ หาข้าวหาน้ำมากินกับบ่าวแดก อื้อหือ เอาถิ่มไว้นี่ก่อนพี่น้อง อื้อหือ ไก่ต้มน้ำปลาแม่พี่น้อง แซ่บคักแท้ แฟนผมเฮ็ดให้สุดฝีมือว่าซั่นเพิ่นว่า ตำบักหุ่งมันก็ตำให้ <coughs> สุดฝีมือกันพี่น้องเพิ่นว่า ต้มแต่มื้อเช้านี่พี่น้อง จนป่านนี้แล้วมัน 5 โมงเที่ยงแล้วบ่ ต้มไก่น้อยตัวนี้ ไก่กำลังเป็นสาว ตำบักหุ่งกะคักพี่น้อง เน้นขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หม่องแซ่บ หม่องแซ่บ โอ้ แต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งกะคัก กินแบบบ้านนอกบ้านนอกกันพี่น้องมื้อนี้ หน่อไม้ก็เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ คักเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ก็ได้ พุ้นน่ะ ปิ้งกินก็แซ่บเด้อพี่น้อง ไก่ เป็นไงดักไก่ฮ้อง ข้าวเช้าบ่าวแดกพี่น้องเกือบ5 โมงเช้าละหมูจักตอนนี้ คือถึงเที่ยงละหมูจักพี่น้องต้มไก่ตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้อง ขอกันมา โอ้ตำหุงเป็นหน่อยพดพี่น้องมื้อนี้ อยากกินส้มไหมพี่น้องแล้วเป็นหยัง มันนี่มันเน้นตำหุงได้อพี่น้องเด้อ อยากกินคิดอยากกินตำหุงพี่น้อง อ้าวแดดเลยพี่น้องเที่ยงเลยฮือ บ่าวแดกมักกินหนังไก่ตัวพี่น้องเวลาไปซื้อปิ้งไก่นี่ไปซื้อแต่หนังเนี่ยมักกินหนังมัน มักกินหนังไก่ ตัวน้ำตำหุงนะพี่น้อง ไก่บ้าน ไก่บ้านขนาดแท้ เอ้า โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ตำบักหุ่งเบิด พอดีเลย ลงตัวเลยพี่น้อง คิดอยาก ตำให้หน่อยเว้ย โอ้ ตับก็มีตัวนี้ไหม พ่อพี่น้อง ไก่ก็ยังแต่กระดูกกับหัวเท่านั้นล่ะ ไก่น้อย ตำหุ่งกับพอดี แซ่บ สมอยาก ครับ ทำให้พี่น้องเบิ่งก่อน พ่อเนาะพี่น้องเนาะ ตำหุ่งแม่ก็แซ่บ ตำหุ่งแม่ โอ้ ปลาแดกนัวนัว <coughs> ครับ ต้มไก่นี่บ่ได้กินโดนแล้วเด้อพี่น้อง โดนเติบแล้วบ่ได้กินต้มไก่กับตำหุ่งจังซี่ อาหารอีสานบ้านเฮา <coughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้เนาะพี่น้อง หากกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ